ไม่รู้จักการป้องกันจนป่องมาแบบนี้ไง แต่ว่าฉันว่าฉันสองคนเนี่ยไม่เคยได้ข่าวเรื่องที่แกแต่งงานเลยนะ
นี่ก็แสดงว่าท้องก่อนแต่งนะสิ
เข้าใจแหละ พวกที่เอาแต่เรียนรู้ไปทุกเรื่อง แต่ไม่มีทักษะการใช้ชีวิต
<laughs>
เออคุณทิพย์ครับ พอดีผมมีแผนว่าจะซื้อเครื่องจักรในโรงงานใหม่อะครับ ผมต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่านี้ ต้องการเพิ่มกำลังผลิตนะครับ
อืมได้เลยค่ะบอสแล้วบอสจะให้ทิปช่วยเรื่องอะไรเหรอคะ
คุณช่วยหาบริษัทเครื่องจักรที่มีคุณภาพ หามาหลายๆเจ้านะครับ เอาเข้ามาประมูลกันนะครับ มันจะได้แฟร์
ได้เลยค่ะบอสไม่มีปัญหาค่ะ
ๆขอบคุณครับ
อ่ะ ไฮ
มาจากเพื่อนรัก มาเป็นไงบ้างคิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ก็สบายดีเรื่อยๆแหละ แต่แกดูดีขึ้นนะเนี่ย
ก็นิดนึงเออแล้วนี่แกเตรียมตัวมาดีแล้วใช่ไหม
ก็ดีแล้วนะก็อีกแค่เสนองานง่ายๆ แต่ว่ายังไงก็ฝากแกช่วยฉันด้วยแล้วกันเนาะนิดนึง
ได้อยู่แล้วแล้วแกก็อย่าลืมส่วนแบ่งของฉันด้วยก็แล้วกัน
รู้แล้วนะ นี่คิดว่าฉันจะเบี้ยวแกหรือไงฮะ
อืมอืมอืม เออแล้ววันเนี้ยจะมีคู่แข่งมาอีกหนึ่งเจ้าแกก็ระวังระวังไว้ด้วยล่ะ
เอ้า ไหนแกบอกว่ามีฉันแค่เจ้าเดียวไม่มีคู่แข่งไง
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคุณฟุกเขาเพิ่งแจ้งฉันวันนี้นี่เอง
โอ้ย
โอ้ยเอาหน้าแก
เอ้ายายนุชแกมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะสบายดีไหม
สบายดีพวกแก
อืมฉันคิดถึงแกมากเลยอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ
แล้วพวกแกอะเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ก็สบายดีนะ เออ แล้วนี่แกมาทำอะไรที่นี่หรอ
คุณฟุกเขาโทรไปบอกฉันว่าให้บริษัทฉันเนี่ยมาเข้าร่วมประมูล
นี่ นี่หมายความว่าแกเองเหรอที่มาเป็นคู่แข่งกับฉันน่ะ
อย่าเรียกว่าคู่แข่งเลย เราก็มาเสนองานกันตามหน้าที่อ่ะ ให้คุณฟุกเขาตัดสินใจเลือกเอง
นี่ยายนุช ได้ข่าวว่าแกเรียนจบนอกมาไม่ใช่เหรอหึ
ใช่ ฉันจบมาก็สองปีแล้วอ่ะ
อืม แต่ว่าฉันว่าฉันสองคนเนี่ยไม่เคยได้ข่าวเรื่องที่แกแต่งงานเลยนะ แล้วนี่ท้องได้ไงเหรอหึ
อุ้ย นี่ก็แสดงว่าท้องก่อนแต่งนะสิ
ก็แบบนี้แหละเนาะเข้าใจแหละพวกที่เอาแต่เรียนรู้ไปทุกเรื่องแต่ไม่มีทักษะการใช้ชีวิตไม่รู้จักการป้องกันจนป่องมาแบบนี้ไง
<laughs>
อุ๊ยเอ็นดูเนาะฉันเพิ่งรู้นะว่าการที่ฉันท้องเนี่ยมันไปหนักหัวพวกแกด้วย
ทำเป็นพูดดีนะยายนุช คอยดูเถอะว่าระหว่างบริษัทฉันกับบริษัทกระจอกกระจอกแบบแกอะคุณฟลุ๊คเขาจะเลือกใคร
ไม่ ฉันว่าอย่าไปเสียเวลาคุยกับคนประเภทนี้เลย ไปกันเถอะ มาแล้วค่ะบอส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
นั่งตรงนี้เลย บริษัท เอ เค Group เทคโนโลยีนี่ เยี่ยมมากเลยนะคะบอส
ครับ ผมขอดูเอกสารก่อนนะครับ
บอสคะ บริษัทนี้ดีมากเลยนะคะ เพิ่งได้รับรางวัลเทคโนโลยีระดับประเทศมาเลยนะคะ
ครับ
บอสคะ ยังไม่พอนะคะ บริษัทนี้นี่มีหุ้นส่วนที่มากมาย บริษัทนี้เนี่ยยังมีคู่แข่งที่
เออ
น้อยอีกด้วยค่ะ
คุณทิพย์ครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวผมดูเอกสารเอง
อ่า
ผมขอคุยกับคุณมาเป็นการส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เชิญตามสบายค่ะบอส
คือผมหมายถึง คุยกันแค่สองคนนะครับ คุณทิพย์เชิญไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
ค่ะ อะไรก็ไม่รู้ พูดนิดพูดหน่อย ก็พูดไม่ได้ โอ๊ยนี่ อะไรก็ไม่รู้ แล้วแบบเนี้ยอีมายมันจะชนะไหมเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณฟุกอยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อ ไม่แล้วล่ะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมให้คำตอบนะครับ ผมขอสัมภาษณ์อีกบริษัทหนึ่งก่อน
ได้ค่ะงั้นไมค์ลงไปรอข้างล่างนะคะ
เชิญครับ
เฮ้ย อีไมายแกเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ เขาบอกว่าเขารอตัดสินใจอยู่อะ
เฮ้ย มันตัดสินใจอะไรมากมายด้วยเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารอสัมภาษณ์บริษัทคู่แข่งบริษัทนึงอยู่มั้ง
อีนุชแกนี่มันเป็นตัวขัดลาภจริงๆเลยนะ
ฉันขอตัวเข้าพบคุณฟุกก่อนนะ
นี่แกเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ ท้องไส้อยู่ไม่ใช่หรอ ระวังระวังหน่อยสิ เดี๋ยวลูกก็หลุดหรอก
จะให้มันเดินระวังระวังอะไร ถ้ามันระมัดระวัง มันก็คงไม่ท้องหรอก
แกก็พูดถูกนะยายทิพย์
นี่พวกเธอสองคนทำกับฉันแรงเกินไปแล้วนะ
ใช่ครับ พวกคุณทำแรงเกินไปแล้ว
เออบอสคะ คือดิฉันสองคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะบอส
ใช่ค่ะ ทิพย์พูดถูก เรายังไม่ได้ทำอะไรกันเลยอะนุชเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเอง ก็เลยจะสะดุดล้มอะค่ะ
ไม่จริงนะคะ สองคนเนี้ยตั้งใจผลักฉัน ทั้งๆที่รู้ว่าฉันท้อง
ไม่จริงนะคะคุณฟุก ไม่จริงค่ะ ยีนี่มันโกหกค่ะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะผลักคุณนุชได้ไงล่ะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วล่ะครับ ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ที่ผมมาตอนนี้เนี่ย เพื่อจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ ว่าบริษัทของคุณนุชชนะการประมูลครับ
ได้ยังไงคะ คุณฟุกตัดสินใจแบบนี้ได้ยังไง บริษัทของฉันทั้งใหญ่กว่า มีเทคโนโลยีที่มากกว่า ยังไงดิฉันขอเหตุผลที่ตัดสินใจแบบนี้ได้ไหมคะ
เหตุผลล่ะครับ ก็เพราะนิสัยต่ำๆของคุณยังไงล่ะครับ ผมรับไม่ได้หรอกนะครับ ที่คุณมาทำแบบนี้กับภรรยาของผม
ภรรยา
ใช่ค่ะ คุณฟุกคือสามีของฉัน ส่วนเรื่องที่ฉันท้องก่อนแต่งเนี่ยไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นความตั้งใจที่ฉันกับคุณฟุกเนี่ยพร้อมจะมีลูกด้วยกัน
คุณไมค์ครับ ผมฝากพนักงานคนนี้ไปสมัครที่บริษัทคุณไมค์ด้วยนะครับ เพราะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณทิพย์ ผมไล่คุณออก
อะไรนะคะบอส บอสไล่ดิฉันออกเหรอคะ ไล่ออก ไล่ออกเรื่องอะไรเหรอคะบอส
เรื่องอะไรเหรอครับ คุณทิพย์ คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอครับ ว่าคุณกำลังวางแผนทุจริตบริษัท กำลังจะเชียร์บริษัทเพื่อนของตัวเอง ผมพูดถูกไหมครับ แล้วผมก็ยังมีหลักฐาน ว่าการประมูลครั้งที่แล้ว คุณก็ทำแบบนี้
บอสคะ คือเรื่องนี้ดิฉันอธิบายได้นะคะบอส คือดิฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะบอส แต่ว่าบอสอย่าไล่ดิฉันออกเลยนะคะบอส นะคะบอสนะ ให้โอกาสดิฉันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะบอสนะคะ
ไม่ ผมจะดำเนินคดีกับคุณ คุณรอรับหมายศาลที่บ้านได้เลย ไปครับ เชิญออกไปได้แล้ว
อ๋อบอสคะ ไม่ ช่วยฉันด้วย รับฉันเข้าทำงานนะไม่นะฉันขอร้องละไม่
รับอะไรล่ะ รับเข้าไปเดี๋ยวแกก็ไปทุจริตบริษัทฉันสิ
ไม่นี่แกเป็นเพื่อนฉันนะ
ดันสิ
โอ๊ยนุชฉันขอร้องล่ะ ให้ฉันไหว้ก็ได้ ช่วยช่วยพูดกับแฟนแกให้หน่อยสิ นะนะนุชนะ บอสคะ
พอเลยครับ เชิญคุณออกไปได้แล้ว ไปเถอะนุช
เอ้ยนุช บอสคะ ไม่สิ นี่ฉันจะต้องติดคุกเหรอ อ้าว ไม่จริงอ่ะอ้าวทำยังไงดีเนี่ย